วิทยาลัยการอาชีพอัมพวา มุ่งผลิตและพัฒนาวิชาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ ให้มีความเจริญก้าวหน้าในด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพ โดยใช้ทรัพยากรจากชุมชน และเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เป็นสื่อในการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณธรรม ตรงตามมาตรฐานที่สถานประกอบการ และตลาดแรงงานต้องการ โดยยึดหลักปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา ใช้เวลาให้เกิดคุณ นอกจากนั้นแล้ว วิทยาลัยการอาชีพอัมพวา ยังได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนา และขยายรูปแบบการจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย ให้เหมาะสมกับชุมชนและสถานประกอบการ เพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพ และพัฒนาในอนาคต โดยเปิดหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวชและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส แก่ผู้ที่มีความประสงค์ที่จะศึกษาด้านอาชีพ ทั้งนักศึกษาภาคปกติ ทวิภาคี และภาคเทียบโอนประสบการณ์ วิทยาลัยการอาชีพอัมพวา ยังได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมาย จึงทำให้มั่นใจได้ว่า วิทยาลัยแห่งนี้มีความพร้อมในด้านการให้การศึกษาแก่ผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพนอกจากนั้นทางวิทยาลัยยังได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมอย่างกว้างขวาง และจากการที่วิทยาลัยการอาชีพอัมพวามุ่งผลิตนักเรียนนักศึกษาให้เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ อีกทั้งมีการจัดอบรมสัมมนาและศึกษาดูงานนอกสถานที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพ นำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพที่ตนเองถนัดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ